สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาถ่ายตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่ที่เราเคยถ่ายกลางวันนะครับ ภาพกลางวันว่าไฟโซลาร์เซลล์ตัวนี้ ตอนนี้เขาติดแล้วนะครับ กลางคืนเขาก็จะติดเองอัตโนมัติเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูไฟกัน <laughs> ไฟเขาเหมือนจะเป็นฝ้านะ แต่ไม่ใช่นะครับ มันเป็นเหมือนกับแสงเห็นไหมครับ เห็นผมเอามือบังนะ เอามือบังมันแสงมันก็จะหายนะ มันน่าจะเป็นที่แสง หรือเป็นที่ผมขยาย อ๋อ ผมขยายเยอะเกิน นี่ครับ ไฟ UFO โซล่าเซลล์กลางคืนเขาก็ติดเองอัตโนมัติเลยนะครับ อ่า ดูรัศมีแสงของเขานะครับ นี่ครับ สว่างอยู่นะ แสงสว่างอยู่นะครับ เป็นแสงโซล่าเซลล์นะครับ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ค่าไฟศูนย์บาทไปเลยนะครับ สินค้าของทางร้านรับประกันหนึ่งปีนะครับ เสียส่งเคลมกับทางร้านโดยตรงเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สินค้าโซล่าเซลล์สว่างไหมครับทุกคน สว่างนะ ขอแนะนำเลยนะครับ ลองเปิดใจใช้สินค้าโซล่าเซลล์กันดูนะ อ่า ของเราจะเป็นแบรนด์ของ Star แอล อี ดี นะครับ เป็นแบรนด์ของ Star แอล อี ดี นะครับ ร้านค้าอยู่กรุงเทพนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ